เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทน เกษตรเข้าผจญต่างคนเร่งรุกบุกไป จิตใจเกษตรเข้มแข็ง รวมแรงรวมกายรวมใจ เกษตรประกอบกิจใดพร้อมใจ รวมกัน เกษตรศาสตร์เราหนักเบาเรารักสู้ทำ เกษตรเข้าประจำกระทำงานทุกสิ่งอัน เกียรตินำเกษตรเฟื่องฟู พวกเราศิษย์ครูเดียวกัน เกษตรร่วมใจฝ่าฟันหมายมั่นจิต
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับผมและอาจารย์จิตโสพินเช่นเคยนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย ทุกวันเสาร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ครับ
ค่ะ หากท่านผู้ชมเป็นผู้หนึ่งนะคะที่นิยมบริโภคข้าวกล้องและข้าวหอมมะลิ ขณะนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับบริษัทเกษตรรุ่งเรืองค่ะ จะผลิตข้าวพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าข้าวหอมนิลและข้าวไตรรงค์จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไร ติดตามชมได้ในช่วงของสาระเกษตรศาสตร์วันนี้ค่ะ
ครับและตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการเยาวชนแห่งชาติจะนำเสนอช่วงสำหรับเยาวชนเดือนละครั้ง ซึ่งวันนี้จะเสนอเป็นตอนแรกในเรื่องโครงการเยาวชนสมองแก้วน่าสนใจทีเดียวนะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องราวต่างๆ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นติดตามชมได้เลยนะคะ กับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ค่ะ
สนับสนุนช่วงสาระเกษตรศาสตร์โดยสุพรีเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่
ภายใต้นโยบายความร่วมมือในการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับภาคเอกชน ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ดำเนินการมาเป็นเวลากว่า สี่ ปีแล้วนั้น ได้มีอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง นั่นก็คือโครงการที่พัฒนาพันธุ์ข้าวเจ้าหอมนิล โดยทีมงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อภิชาติ วรรณวิจิตร ซึ่ง ท่านอาจารย์และทีมงานนั้นได้พัฒนาข้าวเจ้าหอมนิล ซึ่งเป็นข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่ที่มีกลิ่นหอมมากค่ะ และมีสีสวย เวลาหุงนะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆ ซึ่งตัวเมล็ดข้าวนั้นจะมีสีม่วงเข้ม สำหรับข้าวเจ้าพันธุ์นี้นั้นเป็นข้าวเจ้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงยิ่ง เพราะว่าเป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังเป็นข้าวที่เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะรับทานข้าวแล้วไม่อ้วนนะคะ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ของคาร์โบไฮเดรตนั้นต่ำกว่าข้าวปกติค่ะ สำหรับรายละเอียดนั้นท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ค่ะ
ปัจจุบันความนิยมของประชากรในการบริโภคข้าวกล้องมีเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากผู้บริโภคเปลี่ยนแนวความคิดในการบริโภคใหม่มาให้ความสนใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้น โดยเล็งเห็นคุณค่าทางอาหารที่มีอยู่ในข้าวกล้อง แต่ปัญหาการบริโภคข้าวกล้องก็คือความแข็งและสุกยากเวลาหุงต้ม เนื่องจากรำข้าวเป็นส่วนกั้นการดูดซึมน้ำเข้าสู่เมล็ดนั่นเอง ข้าวกล้องมีจุดเด่นอยู่หลายประการ ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ สีสันของข้าว ที่มีสีหลักๆทั้งหมด สาม สี คือสีน้ำตาลอ่อน สีแดง และสีม่วง ซึ่งก็อาจให้สารอาหารแตกต่างกันไป นอกจากนี้ยังสร้างความสะดุดตาอีกด้วย สีของข้าวกล้องจะสะสมอยู่ในส่วนของรำข้าวที่มีการสะสมของโปรตีนสูง และมีน้ำมันเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ ในการพัฒนาพันธุ์ใช้คุณสมบัติของพันธุ์ที่ต้องการจากพันธุ์ข้าวต่างๆ มาทำการผสมข้ามสายพันธุ์ โดยการใช้อับละอองเกสรของอีกต้นหนึ่ง มาผสม เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่รวมคุณสมบัติดั้งเดิมของแต่ละพันธุ์เอาไว้ด้วยกัน ใช้ระยะเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็จะติดเมล็ดแล้ว ซึ่งต้องนำมาคัดเลือกในแปลงทดลองอีกหลายครั้ง จนมีความสม่ำเสมอหรือนิ่ง สามารถนำไปขยายพันธุ์ในวงกว้างได้ ข้าวเจ้าหอมนิลมีทรงเตี้ยแต่กอได้ดี อายุการเก็บเกี่ยวสั้นเพียง เก้าสิบ วัน นั่นก็หมายถึงสามารถปลูกได้ สามถึงสี่ ครั้งต่อปี ข้าวเจ้าหอมนิลเป็นข้าวเจ้าที่มีเมล็ดข้าวกล้องเรียวยาว เมล็ดมีน้ำหนักดี สีม่วงเข้ม เป็นข้าวสารจะมีสีอ่อนลง เวลาสุกจะมีสีม่วงอ่อน หอมนุ่มและมีความเหนียว และยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วย เมื่อเปรียบกับข้าวหอมมะลินั้น ข้าวเจ้าหอมนิลมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก คือมีโปรตีน สิบสองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าข้าวหอมมะลิถึงเท่าตัว และยังมีคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่า ทำให้ผู้ที่รับประทานไม่อ้วนง่าย และยังให้สารอื่นเพิ่มขึ้นมาทดแทน ได้แก่ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม โพแทสเซียม และทองแดง คุณภาพของข้าวเจ้าหอมนิลผ่านการทดสอบคุณค่าทางโภชนาการและการหุงต้ม เพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพสม่ำเสมอในด้านปริมาณและชนิดของแป้ง น้ำตาล ตลอดจนความหอมของข้าวที่ได้รับจากการทดสอบ สามารถใช้ในการประเมินความเหมาะสมของพันธุ์ข้าวในระดับอุตสาหกรรมได้ ผลิตภัณฑ์ข้าวเจ้าหอมนิลนี้ สามารถนำมาผสมกับข้าวหอมมะลิและข้าวกล้อง เป็นข้าวไตรรงค์ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เริ่มรับประทานข้าวกล้อง เพราะมีหน้าตาที่น่ารับประทานมากขึ้นและเหมาะสมกับตลาดในปัจจุบัน ในโครงการวิจัยพันธุ์ข้าวยังต้องพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ต่อไปอีกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้พันธุ์ที่ให้ผลผลิตดียิ่งขึ้น และพันธุ์ใหม่ๆที่เหมาะสมกับความต้องการในปัจจุบัน และใช้ประกอบเป็นความรู้ในด้านการศึกษาได้อีกทางหนึ่ง
โครงการวิจัยนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท เกษตรรุ่งเรืองมาร์เก็ตติ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตข้าวขายส่งออกมากที่สุดในประเทศไทย และอาจจะเรียกได้ว่าส่งออกมากที่สุดในโลกนะคะ เพราะนั้นภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ มหาวิทยาลัยจะต้องผลิตข้าวให้กับบริษัท ซึ่งไปทำการทดลองตลาดนะคะ บันทึกข้อตกลงนี้มีระยะเวลา สิบ ปี และข้อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็คือเกษตรกรนั้นจะผลิตข้าวเจ้าหอมนิลพันธุ์นี้ส่งให้กับมหาวิทยาลัย เพื่อจะส่งให้แก่บริษัท ภายใต้ ราคาประกันไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน บาทนะคะ และหรือ ในราคาของข้าวเปลือกตามราคาข้าวหอมมะลิณโรงสี ถ้าหากราคาสูงกว่า เจ็ดพัน บาท ก็จะได้ราคาสูงกว่านั้น เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะคะ ถ้าหากเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสหกรณ์ ถ้าหากมีความสนใจและพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการ ได้กรุณาติดต่อสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณสุพรีเดิม ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อการเกษตรยุคใหม่